ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการใส่นะครับ นี่ก็ นะครับก็ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปในซี่พัดลม นะครับ ค่อยๆเลื่อนเข้าไปทีหมุนไปทีละร่องละร่องนะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดหน่อยหนึ่งนะฮะ ครับ ไม่ยากครับ ทำเวลาเครื่องเย็นมันจะง่ายหน่อยนะฮะ ถ้าเครื่องร้อนมันก็จะทำยากนิดหนึ่งอันนี้เราก็จัดร่องสายพาน ให้มันเข้า นะครับ อึ๊บ ครับใส่ร่องวิน ตัวนี้เป็น สายพาน แพร ก็จะใส่ยากนิดนึง อันนี้ก็ใส่เข้าร่อง มันจะตึงนิดนึงนะครับเพราะว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจัดร่องให้เข้านะครับมันจะเข้าร่องพอดี ตัวล่างตัวบน นะครับ เส้นหนึ่งก็เป็นสายพานแอร์ นะครับ เหมือนกันใส่เหมือนกัน นะครับก็ เอาเข้าซี่ร่องพัดลมเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆค่อยๆใส่เข้าไป จะลำบากนิดนึงเพราะว่าผมใช้มือเดียวฮะนี่ขนาดผมใช้มือเดียวนะครับยังทำได้เลยนะ ใส่ร่องวินแอร์นะครับ แล้วก็ร่อง อ่ามูเล่ตัวล่างของเครื่อง นะ แล้วก็มูเล่ปั๊มน้ำ แล้วก็ลอกตั้งสายพาน อ่าเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ ขันน็อตตั้ง เหมือนเดิมนะครับ ปรับ นะครับ ปรับสายพานขันน็อตตึง เสร็จแล้วก็ล็อกมูเล่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาขันแป๊บหนึ่งครับ